สวัสดีค่ะ วันนี้พาชมหม้อใหม่นะคะ ที่เขาสั่งมานะคะ หม้อใหม่นะคะ นี่ค่ะ เพิ่งมาติดตั้งแต่ยังไม่เสร็จนะคะ อันนี้ก็เป็นสายน้ำนะคะ สายน้ำ อันนี้แค่ 150 ลิตรนะคะ 150 ลิตรนะคะ ก็จะมีแบบนี้นะคะข้างใน อันนี้ใหม่เอี่ยมค่ะ ใหม่เอี่ยมนะคะ ไฟตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ให้ดูรอบๆเนาะ ตรงนี้ก็ยังประกอบไม่เสร็จนะคะ ไฟก็อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็แพงมากนะคะ เดี๋ยวจะบอกราคานะคะ อันนี้หม้อ 150 อันนี้เป็นฝาล็อกนะคะ เป็นฝาล็อกนะคะ อันนี้หม้อใหญ่นะคะ อันนี้เป็นฝาปิด เป็นฝาปิดแบบนี้นะคะ มีรูระบายนะคะ อันนี้ 300 ลิตรค่ะ 300 ลิตรนะคะ นี่ค่ะ ใหม่เอี่ยมนะคะ ประกอบยังไม่เสร็จนะคะ ประกอบยังไม่เสร็จค่ะ อันนี้ก็จะปิดฝา ปิดฝาแบบนี้นะคะ ฝาไม่หนักนะคะ ฝาเบามาก ดี ฝาไม่หนัก นี่นะคะ อันนี้ใหม่เอี่ยมเลยค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นแป้นประกอบนะคะ ว่าเราจะทำโปรแกรมอะไรอะไร ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ประกอบยังไม่เสร็จนะคะ ประกอบยังไม่เสร็จนะคะ นี่ค่ะ 150 ลิตรกับ 300 นะคะ รู้ไหมว่าราคาเท่าไหร่นะคะ 400,000 กว่าค่ะ ก็เป็นล้านกว่าบาทนะคะ สองเครื่องนี้ก็ล้านกว่าบาทนะคะ 400,000 กว่าก็เกือบ 2 ล้านน่ะ เราคำนวณไม่ต้องคำนวณเนาะ รู้แต่ว่า 400,000 กว่าโครนนะคะ เงินโครนค่ะ เงินโครนนะคะ เงินสวีเดน เงินไทยล้านกว่านะคะ สวยงามมากค่ะ ของใหม่นะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจกันนะคะ